สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะคะ กับช่วงเปิดกล่องตุ๊กตานะEP นี้เป็น EP ที่เท่าไหร่ 10 แล้ว ทำมา 10 ตอนแล้วกับการแกะกล่องตุ๊กตา ก็หลังๆก็แบบก็เห็นก็มีคนดูอยู่เรื่อยๆนะ ก็เลยคิดว่าทำไปเรื่อยๆแหละสนุกดีนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกอะไหนๆก็ซื้อมาอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วอะก็เอามาทำคลิปซะหน่อยแล้วกันเนาะ ทีนี้วันนี้ มีค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเป็นตัวที่ดองไว้ <laughs> สั่งมา2รอบแล้วอะตัวเนี้ยก็เลยดองไว้แล้วก็แบบไม่ได้เอามา unbox สักทีนะคะ น่าจะประมาณ2 week แล้วก็เลยมีค่อนข้างเยอะ อาจจะยาวนิดนึงนะคะสำหรับวันนี้นี่ให้ดูคร่าวๆก่อนนี่ ดูจากอันไหนก่อนดีนะ ดูจากอันใหญ่ก่อน แล้วก็เริ่มจากเรื่องโปเกมอนก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่ารอบนี้ที่ CF มาเนี่ยค่ะ มันมีทางจากเรื่องอื่นด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่โปเกมอนอย่างเดียวนะ เดี๋ยวมาแกะกันเลย อ๋อก่อนอื่นให้ดูตัวนี้ก่อน เป็นตัวที่อยากพูดถึงมากที่สุด นี่เป็นน้องมิกกี้เมาส์ มิกกี้เมาส์ คือ เมื่อก่อนเราก็เรียกไม่ใช่เราอะเอฟคนเดียวนี่แหละ เมื่อก่อนอะเอฟก็เรียกมิกกี้เมาส์ใช่ไหมแล้วก็มีรอบหนึ่งที่แบบมีเพื่อนเอฟคนหนึ่งเรียกผิดเรียกเพี้ยนเป็นมิกกี้เมาส์ เลฟก็ขำแล้วก็ชอบมากเลย แล้วก็หลังจากนั้นก็เวลาเห็นเนี่ยก็จะเรียกว่ามิกกี้เมาส์มาตลอดเวลา มิกกี้เมาส์นั่นแหละทุกคน ตัวนี้เป็นตัวที่เล่นเกมก่อนปิดไลฟ์ เป็นตัวที่เล่นเกมก่อนปิดไลฟ์แล้วแบบชนะเราได้มานะ ก็ภูมิใจมากๆเลย ไม่เคยได้เลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้นะ เป็น มิกกี้เมาส์ Grad Night น่าจะ Graduation Night อย่างนี้เนาะ ปี 2000 โอ้โห ปี 2000 เลยเหรอ ปี 2000 นี่คือ 21 ปีเลยนะ มันใช่จริงๆเหรอ ถามจริง งง เอ๊ะ น้องจะแบบว่าเก่าเก็บขนาดนั้นเลยเหรอ แต่น่ารักนะทุกคน เป็นแบบใส่ชุดแบบ millennium อ่ะ น่าจะปี 2000 จริงๆแหละ millennium มากเลยเนี่ย แล้วก็มีเขียนเลข 2,000 อยู่ที่ชุดนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเขียนว่า grad night 2,000 นะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มีแบบ detail ปี 2000 ที่เท้าด้วย เฮ้ยยา 20 ปี 21 ปีด้วยซ้ำไม่ใช่ 20 ปีธรรมดา เอาจริงปะเนี่ย งงมากเวอร์นะคะ ก็เป็นตัวแรกนะที่ได้มาฟรี <laughs> โอเคมากๆเลยนะคะ วางไว้ก่อน จึง ทีนี้ตัวที่2ที่ได้มานะ ตอนแรกก็ลังเลอะว่าจะเอามาดีไหม เพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นนะตอนนี้ข้างหลังอะเต็ม ก่อนหน้านี้มันเต็มยิ่งกว่านี้อีกใช่ไหม แล้วเอฟก็ย้ายไปไว้ตรงอื่น แล้วนะ <laughs> แล้วมันก็เริ่มกลับมาเต็มอีกรอบหนึ่งตอนแรก ช่วงหลังๆอะเอฟก็เลยพยายามจะ CF มาแต่แบบตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตัวนี้มันน่ารักจริงๆก็เลยได้มานะคะ นี่น้องเป็นเกงก้า เกงก้าหลับ น่ารักมากเลยเกงก้านะคะก็เอฟเคยพูดถึงรอบหนึ่งในช่องของเอฟเนอะว่าเป็นโปเกมอนผีที่เอฟชอบมากมีความน่ารักแล้วถ้าเกิดสมมติว่าวันหนึ่งโลกของเราเกิดจะมีโปเกมอนขึ้นมาจริงๆเนี่ยเอฟก็คงแบบเอาเกงก้ามาเลี้ยงอะสักตัวหนึ่งอะ <laughs> น่ารักมากเลยนะคะตัวนี้ก็เลยชอบนะแล้วก็ได้มาเป็นตัวใหญ่ นะวางไว้ข้างหลัง จึงโอเคสีม่วงน่ารักมากเลยทีเดียวทีนี้มาเข้า เรื่องของตัวเล็กๆจิ๋วๆนี่ มีอะไรบ้างมาแกะที่โปเกมอนก่อนละกันเนาะจะได้เป็นแบบเป็นธีมไป ขอเวลาแกะแป๊บหนึ่งนะคะ ตัวแรกของตัวเล็กของโปเกมอนเนี่ยน่ารักมากเลยอะ นี่อ้าวนี่ น้องหันหน้าสิคะลูก นี่ เป็นลักกี้ น่ารักมากเลยทีเดียวทุกคนเข้าพวกกับพี่ลักกี้ตัวใหญ่ข้างหลังได้หยิบก่อนนะน้องกำลังจะร่วงพอดีเลย นี่ เข้าพวกกับพี่ลักกี้ตัวใหญ่นี่ น่ารักมากเลยอย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะคะก็ลักกี้เนี่ยเป็นโปเกมอนนางพยาบาลที่จะอยู่ในโปเกมอนเซ็นเตอร์เนาะคอยช่วยเหลือคุณพยาบาลจอยนั่นเองนะแล้วก็ตัวนี้ก็ได้มาเป็นแบบพวงกุญแจตัวเล็กน่ารักมากเลยทีเดียวนะคะทุกคนก็ลักษณะนี้เป็นด้านหน้า ด้านข้างนะคะแล้วก็ด้านหลัง มาพร้อมกับป้ายเป็นป้ายแบบนี้ นะ นี่ โอเคมากๆเลยทีเดียวตัวนี้ชอบมากเลยอ่ะน่ารัก นี่เอามาเข้าพวกกันนะคะ วางไว้ ทีนี้ โปเกมอนตัวสุดท้ายในรอบนี้นะคะเป็นตัวที่ไม่ค่อยเจอก็คือเป็นตัวนี้ค่ะทุกคนนี่ มองไม่ออกไหมมองออกไหมว่ามันคืออะไร <laughs> มันคือน้องกะลากะลาจริงๆมันเป็นรูปร่างนี้นะทุกคนนี่เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูก่อน ก็แต่ว่าอันนี้มันเป็นคอลเลกชันที่เป็นตัวนอนน่ะน่าจะเป็นแบบอารมณ์เหมือนซุมๆอะไรอย่างนี้เนาะเหมือนของดิสนีย์ที่แบบโปเกมอนหลังๆเขาก็ทำ ออกมาด้วยนะคะก็กะลากะลาเป็นโปเกมอนที่แบบใส่หัวกะโหลกอะตรงนี้เป็นหัวกะโหลกตาม story ในเกมหรือในการ์ตูนอย่างเงี้ยหัวกะโหลกเนี้ยเป็นหัวกะโหลกของแม่ กะลากะลาอีกทีนึงนะคะเอาหัวกะโหลกแม่ตัวเองมาใส่อะก็ มันจะโรแมนติกหรือมันจะโหดดีก็ไม่รู้ <laughs> บอกไม่ถูกเหมือนกันแล้วก็ถ้าเป็นกะลากะลาตัวจริงก็ต้องมีกระดูกถือไว้ด้วยเนี่ยไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นกระดูกแม่ตัวเองด้วยหรือเปล่า <laughs> เป็น story ที่แบบ ยังไงดีนะ รู้สึกแบบยังไงดีนะ นะคะก็เป็นตัวที่น่ารักไม่ค่อยได้เห็นนะคะก็เลยสอยมานะเป็นตัวเล็กตัวนอนแบบนี้นี่ ให้ดูใกล้ๆ ทีนี้หมดกับตัวโปเกมอนและก็จะเป็นดิสนีย์1ตัวแล้วก็เป็นการ์ตูนญี่ปุ่นอีก1ตัวนะคะซึ่งเอามาที่ดิสนีย์ก่อนก็คือตัวนี้ นี่ ดูไม่ออก <laughs> จริง ตอนแรกเห็นในไลฟ์ก็ดูไม่ออกนะว่าแบบมันคืออะไรจนเขาบอกมาว่ามันคือ Wall-E ก็ใช่เหรอใช่ Wall-E เหรอดูอยู่ตั้งนานว่าแบบ นี่มันเป็น Wall-E นี่มีล้ออยู่ตรงนี้นี่ <laughs> นะคะแล้วก็ป้ายมันบอกไหมว่าเป็น Wall-E ป้ายไม่บอก นี่เป็นป้ายดิสนีย์ซุมๆแบบนี้นะคะก็น่ารักมากเลยจริงๆเอฟชอบดูเรื่อง Wall-E มาก ดูแล้วก็แบบซาบซึ้ง ร้องห่มร้องไห้นะก็น้องเป็นแบบเป็นหุ่นยนต์เก็บขยะวันหนึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่หยุดเรื่องปริมาณขยะในที่เราใช้ในทุกวันนี้ขยะก็อาจจะล้นโลกเหมือนในเรื่อง Wall-E ได้นะคะแล้ว Wall-E ก็อาจจะถือกำเนิดขึ้นจริงๆซึ่งเป็นหุ่นยนต์แบบบีบอัดขยะเพื่อให้มันแบบมีปริมาตรแบบแน่นๆใช่ปะแล้วเอาไปทิ้งที่อื่นซึ่งในเรื่องนั้นก็คือเลือกที่จะเอาไปทิ้งนอกอวกาศอีกแหละแบบโอ๊ย สร้างปัญหาไม่จบไม่สิ้นนะก็ นั่นแหละค่ะทุกคนช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมละกัน <laughs> จริงๆแบบขอพูดเรื่องนี้นิดนึงได้ไหมก่อนโควิดจะมาทุกคนกำลังแบบได้เลยนะกำลังแบบเลิกใช้ถุงพลาสติกกำลังไปร้านกาแฟก็คือใช้แก้วของตัวเองไปใส่กาแฟเพื่อลดปริมาณขยะแต่พอโควิดมาปุ๊บทุกคนต้อง save ตัวเองเนอะอันนี้เข้าใจทีเนี้ยขยะกลับมาเยอะอีกแล้ว <laughs> แต่ก็ต้องทำใจทำช่วยไม่ได้เนอะสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยนะคะก็เป็นเรื่องราวจากตัว Wall-E นะคะน่ารักมากเลยจริงๆอยากได้ตัว Eve ด้วยอะเอามาคู่กันแต่มันไม่มีเนาะ นี่นะคะ วางไว้คู่กันน่ารัก ทีนี้ตัวสุดท้ายค่ะเป็นจากการ์ตูนญี่ปุ่นนะ นี่เป็นอังปังแมนอังปังแมนมาในแบบเป็นพวงกุญแจแบบเยอะแยะมากมายอันนี้เป็นดาว แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อเขียนว่าอังปังแมนแบบนี้นะคะแล้วก็อุ๊ยมีอันนี้ด้วย เป็นสาย นะแล้วก็มีแบบรูปของเพื่อนๆอังปังแมนมากมายนะคะอังปังแมนเป็นจริงๆเป็นเรื่องที่เอฟชอบนะตอนเด็กๆมีความรู้สึกว่ามันน่ารักแต่ว่าถามว่าตอนเด็กๆอ่ะเวลาดูอ่ะก็จะไม่ค่อยแบบตั้งใจดูอ่ะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยรู้ในเรื่องราวของเขาเท่าไหร่ดูแบบผ่านๆนะทุกคนแต่คือเห็นว่าเป็นอังปังแมนก็ดูแต่ดูผ่านๆก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันก็เลยรู้จักแค่แบบอังปังแมนแล้วก็มีอะไรนะไบกินที่เป็นแบคทีเรียแมนอะไรอย่างเงี้ยนะก็ชอบอยู่ไม่กี่ตัวตัวนี้ก็เป็นอังปังแมนนะคะค่อนข้างน่ารักมากเลยทีเดียวตอนแรกจะเอามาห้อยกุญแจรถอะ แต่ว่าแบบ พอดูของจริงแล้วน้องก็ใหญ่ไปอะน้องจะเกะกะในชีวิตมากเกินไปก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวคิดก่อนว่าจะใช้ห้อยอะไรดีนะคะน่ารักมากเลยอันนี้เป็นตัวสุดท้ายนะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนสำหรับแกะกล่องตุ๊กตาในวันนี้นะ ก็ตอนหลังๆอ่ะคลิปแกะกล่องตุ๊กตาเนี่ยอาจจะน้อยลงนะคะ เพราะว่าหนึ่งคืออย่างที่บอกอะเอฟพยายามจะซื้อแต่ตัวเล็กๆ เพราะว่าไม่ค่อยมีที่เก็บแหละ <laughs> เริ่มรู้สึกว่าแบบมันแน่นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็พยายามดูแต่ตัวเล็กๆ ซึ่งถ้าตัวเล็กๆอ่ะ choice มันก็จะน้อยแล้วมันก็จะแบบบางทีอาจจะไม่ได้ CF มาเยอะเท่าเมื่อก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดมีเมื่อไหร่ก็จะเอามา unbox ให้ทุกคนดูนะ ไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะทุกคนอ๋ออย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง F ไว้ด้วยนะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ